สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด หนุ่มวินโพสต์เล่าเจอผู้โดยสารสาวเมาหนัก โวยวายอ้วกตลอดทาง แถมบอกไม่มีเงินค่ารถ กำลังเป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์ส่งต่อในสังคมออนไลน์อย่างคึกคัก เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กที่มีชื่อว่า กลัวเมียกลัวหมาดีกว่า ได้มีการโพสต์เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้โดยสารสาวรายหนึ่ง ที่มาจ้างให้ตัวเขาซึ่งเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง พาไปส่งยังซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ โดยเธอมาด้วยอาการมึนเมาอย่างหนัก จึงเป็นที่มาของเรื่องวุ่นๆ ที่ทำให้หนุ่มวินแทบอยากจะปล่อยเธอทิ้งไว้ข้างทางเลยทีเดียว เล่าถึงเหตุการณ์สุดลำบากใจที่เกิดขึ้นมาว่า นี่ไงเหตุผลที่ไม่อยากให้แฟนไปเที่ยว หรือจะไปก็อยากไปด้วย เรื่องมีอยู่ว่าผมก็ขับวินรับจ้างแถวประตูน้ำนั่นแหละ ช่วงเช้านี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเมามากเดินมาขึ้นวิน คิวผมพอดีเธอบอกไปซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ ผมก็โอเคตกลงราคากันเรียบร้อย พอเธอขึ้นรถออกมาได้สักพัก เธอก็ร้องไห้ฟูมฟาย แล้วบอกผมว่าเธอไม่มีตังค่ารถ เธอบอกบัตรเธอหาย ผมนึกในใจ เอากูอีกแล้ว โดนกูอีกแล้ว เธอก็ร้องไห้บอกให้ผมโทรไปหาเพื่อนเธอ เพื่อจะยืมตังจ่ายค่ารถ ผมก็คุยกับเพื่อนเธอ แล้วก็พาเธอไปหาเพื่อนที่คอนโดแห่งหนึ่ง ย่านพระราม 9 เพื่อนเธอก็จ่ายค่ารถให้ 120 แล้วให้ติดตัวเธอ 100 แล้วเธอก็ให้ผมขับไปส่งที่ประชาราษฎร์บำเพ็ญต่อ เธอบอกค่ารถคิดเพิ่มเท่าไหร่ ผมเลยบอกเอาแค่นี้แหละ แต่ผมจะไปส่งพี่เอง เธอยิ้มแล้วบอกเราว่าใจดีมาก ระหว่างทางเธอเมามากไม่ค่อยมีสติเลย ร้องไห้โวยวายตลอดทาง แล้วเธอก็บอกให้ผมจอด เพราะเธอจะอ้วก ผมก็จอดหน้าห้างฟอร์จูนเลย เธอก็ลงไปอ้วก ระหว่างทางก็อ้วกมาตลอดทาง ใจผมตอนนั้นคิดอยู่นะว่าจะทิ้งเธอไว้ตรงนั้นดีไหม ค่ารถก็ได้แล้ว อายคนก็อาย แต่คิดไปคิดมาก็ทำไม่ลง เลยพยายามขับรถมาส่งเธอแบบทุลักทุเล จนถึงหอพักแบบปลอดภัย 100% ครับ ปลอ อย่าเมาแบบนี้อีกนะครับ เพราะคุณอาจจะไม่โชคดีแบบนี้เสมอไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ